สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมือสภาพมาให้กับเขาค่ะเมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องจะพามาทำน้ำตกหมูสูตรใส่มะม่วงนะคะพี่น้องช่วงนี้บักนาวแพงค่ะเดี๋ยวก็เลยดัดแปลงค่ะช่วงนี้มะม่วงก็ออกเยอะด้วยค่ะพี่น้องนะคะส่วนผสมก็มะม่วงเปรี้ยวค่ะพี่น้องขูดเอาพอดีนะคะมักเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยให้กะเอาเลยค่ะต้นหอมผักชีใบสะระแหน่เครื่องใส่ลาบค่ะหอมแดงค่ะแล้วก็พริกซอยค่ะไอ้หม้อนี้ที่ย่อมักที่สุดก็คือพริกซอยค่ะอันนี้คือหมูนะคะหมูสันคอหรือหมูสะโพกเยอะกับหมูค่ะพี่น้องเรียนเยอะจะพามาหนาบกับกระทะค่ะเพราะว่าหนึ่งคือเราไม่มีเตาที่จะปิ้งย่างนะคะพี่น้องเขาก็เลยเอามาหนาบเอาค่ะเพื่อให้มันเหลืองก่อนค่ะพี่น้องค่อยมาคนอีกรอบนึงพี่น้องว่าสิเฮ็ดหลายขั้นตอนเห็นนะคะค่ะอยากกินของอร่อยต้องใจเย็นหน่อยนึงค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเย่าดาบไปเรื่อยๆให้มันเหลืองทั้งสองด้านค่ะเดี๋ยวก็จะมาซอยอีกรอบนึงค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวเย่า นาบไปก่อนค่ะนี่ค่ะนาบไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องเอาไฟแห้งด้วยค่ะเพราะว่าถ้าไฟอ่อนเลยนะคะพี่น้องเดี๋ยวหมูเฮาก็จะสุกกลายเป็นจีนะคะเอาไฟแห้งพอให้ผิวข้างนอกนะคะพี่น้องมันแค่เหลืองๆก็พอค่ะแล้วค่ะหลังจากเจ้าหนาบหมูพอเหลืองแล้วนะคะพี่น้องทีนี้จะพามาซอยพามาหั่นให้เบิ่งนะคะพี่น้องจักเล็กจักหน่อยค่ะเดี๋ยวพี่น้องสว่างรวบรัดเลยเกินไปนะคะพี่น้องนี่ค่ะยังไม่สุกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปคั่วอีกนะคะพี่น้องสว่าก็เฮ็ดหลายอย่างคือมันยุ่งยากเพราะว่าปกตินะคะน้ำตกเขาจะเอาสีย่างไว้ก็นะคะที่เข้าไปกินตามที่เพิ่นขายอะค่ะพี่น้องแต่ว่าของเย้าในเฮ็ดให้เบิ่งแต่ตอนย่างเลยค่ะแล้วเมื่อเราไม่มีกระทะเออไม่มีเตาย่างค่ะก็เลยเอาใส่กระทะนะคะพี่น้องนี่ค่ะหั่นบางๆค่ะขออนุญาตใส่มือค่ะพี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวเย้าหั่นไปเรื่อยๆจนหมดค่ะหลังจากหั่นแล้วเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราจะมารวนนะคะรวนใส่กับน้ำจักหน่อยนึงค่ะพี่น้องพี่น้องถือว่าก็เห็ดให้มันยุ่งยากเห็นไหมคะของอร่อยนะคะพี่น้องก็เลยจะใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะเหตุผลที่ใส่ผงปรุงรสเพราะว่ายังไม่มีชูรสด้วยค่ะพี่น้องเติมน้ำลงนิดนึงค่ะเพื่อไม่ให้ติดหม้อนะคะนี่ค่ะหลังจากนั้นร่วนไปเรื่อยๆจนกว่าหมูเฮาสิสุกค่ะค่ะพี่น้องหลังจากเยี่ยวร่วนหมูไปแล้วแล้วก็พักไว้ให้หายร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะข้าวคั่วนี่ยักษ์ใส่หลายได้พี่น้องอย่ามาข้าวคั่วหลายๆตามด้วยพริกป่นใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำปลาดี ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผู้ใดมักชูรสนะคะ ใส่ลงไปแต่เยาบ่มีนะคะบ่เป็นว่าเยาบ่กินเลยค่ะ กินแต่ว่าไม่ได้ออกไปซื้อค่ะพี่น้อง ก็ดีขึ้นกันนั่นแหละค่ะบ่ได้กินชูรสในจักหน่อยนึงเฮาก็สิได้พิสูจน์ความแซ่บว่าฝีมือเฮ็ดอาหารของเฮาเป็นจังไดค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง น้ำตกหมูเยาขออนุญาตชิมก่อนอืมนัวเลยค่ะเพราะว่าอย่าใส่ผงปรุงรสลงไปเห็นบ่ล่ะคะหลังจากนั้นค่ะ ใส่หอมแดงใส่พริกที่เฮาซอยไว้นะคะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยพระเอกของงานนี่ความสมนี่อันนี้นะคะจะเฮ็ดให้หมกม่วงเฮาเอ้ยเฮ็ดให้หมูเฮาสมเปรี้ยวแทนบักนาวเลยเลยค่ะ จะอร่อยนะคะบางคนมันก็จะเอิ้นพระนะคะแต่บ่แม่นเด้อค่ะ ของเจ้าบ่ได้เฮ็ดสูตรพระนะคะได้เฮ็ดแบบน้ำตกหมูนี่แหละค่ะ แต่ว่าหันใส่บักม่วงแทนบักนาวซื่อๆเพราะว่าบักนาวมันแพงค่ะ ก็เลยบ่อยากใส่ของเพิ่นปานใดค่ะ ของเจ้านายนะคะ พี่น้องเอาละค่ะ ใส่เพิ่นก็บ่ว่าได้พี่น้อง แต่ว่าหั่นไว้แล้วก็หั่นทิ่มหั่นทุ่งนะคะ มันก็ใส่บ่เบิดเสียดายของค่ะ พอดีมีบักม่วงก็เลยใส่สูตรนี้ให้เบิ่งค่ะ พี่น้อง เมื่อกี้จะเติมพริกไปอีกหน่อยนึงนี่ค่ะพี่น้องแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ น้ำตกหมูสูตรใส่มะม่วงเดี๋ยวซิมให้เบิ่งส้มหอมบักม่วงมะม่วงมันจะมีความหอมเพราะเป็นบักม่วงหน่อยค่ะแซ่บค่ะพี่น้องลองเฮ็ดกินเฮ็ดยามึงเด้อค่ะมาค่ะเดี๋ยวยาสะเทสะถวยใส่จานให้เบิ่งจ้าแล้วล่ะค่ะพี่น้องน้ำตกหมูค่ะ สูตรใส่มะม่วงค่ะ พี่น้องมะม่วงเปรี้ยวๆนี่แหละค่ะพี่น้องใส่แทนบักนาวค่ะแซ่บคือกันเด้อค่ะพี่น้องลองเฮ็ดกินเฮ็ดอยากมึงเด้อค่ะเมนูนี้ค่ะเพราะว่าช่วงนี้มะนาวแพงนะคะถ้าจะไปซื้อไปหากับหน่วยละสิบเพื่อค่ะเยอะซื้อมาในหน่วยละสิบบาทห้าสิบคนได้ค่ะพี่น้องเยอะก็เลยมาดัดแปลงค่ะ มีมะม่วงเปรี้ยวนะคะ พี่น้องก็เลยใส่ไปโอ้สุดยอดแซ่บค่ะพี่น้องคุยกับข้าวเหนียวหอนๆมึงนะคะใส่ข้าวคั่วหัวหอมลงไปค่ะ อร่อยจริงๆค่ะพี่น้องนะคะบางคนเพิ่นก็จะเอิ้นว่าพระหรือว่ายำแล้วแต่จะเอิ้นนะคะ แต่ว่าอย่าเฮ็ดสูตรน้ำตกค่ะ เพราะว่าใส่ข้าวคั่วหัวหอมลงไปค่ะผักปรุงลาบต่างๆค่ะ พี่น้องแซ่บแซ่บหอมหวนๆแล้วค่ะนี่ค่ะพี่น้องสีสันหน้าตาแล้วก็หมูย่างนี่ค่ะ พี่น้องเอาไปย่างก่อนนะคะย่างพ่อนาบใส่กับกระทะเลยค่ะ พี่น้องค่อยเอามาซอยแล้วก็หั่นแล้วก็เอามาขัวใส่กับน้ำอีกจักหน่อยนึงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องมาค่ะพายกระติกเขาค่ะเอาหน่วยใหญ่ๆด้วยค่ะ พี่น้องมากินมาอย่างด้วยกันค่ะ น้ำตกหมูสูตรใส่มะม่วงแซ่บๆจ้า